การปรับเพิ่มสินทรัพย์ณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปี เอ็กซ์ สอง สินทรัพย์เวลาปรับเพิ่มต้องลงทางด้านเดบิตนะครับจึงเดบิตด้วยที่ดิน ห้าหมื่น ปรับเพิ่มเข้าบัญชีส่วนเกินนะครับ ส่วนเกินเป็นบัญชีหมดทุนต้องอยู่ทางด้านเครดิตนะครับเวลาเกิดรายการ จึงเครดิตส่วนเกิน จากการตีราคาสินทรัพย์ ห้าหมื่น เมื่อเราลงบันทึกบัญชีอย่างนี้แล้วนะครับตอนสิ้นปี เอ็กซ์ สอง เรามาดูบัญชีแยกเพศกันนะครับว่าที่ดินนั้นมีมูลค่าทางบัญชี ตอนสิ้นปี เอ็กซ์ สอง เท่ากับเท่าไหร่ ที่ดินนะครับตอนที่ได้มาตอนต้นปี เอ็กซ์ หนึ่ง นั้นมีมูลค่า แปดแสน ครับ แล้วเราก็ปรับมูลค่าทางด้านเดบิตอีก ห้าหมื่น บาทด้านเดบิต รวมกันนะครับก็จะมีมูลค่าของที่ดินซึ่งเป็นราคาตามบัญชีใหม่ก็คือ แปดแสนห้าหมื่น บาทตอนสิ้นปี เอ็กซ์ สอง นะครับ ต่อไปนะครับ การเปลี่ยนแปลงมูลค่าของที่ดินนั้นมีอีกครั้งหนึ่งตอนสิ้นปี เอ็กซ์ ห้า ดังนั้นเรามาคำนวณปี เอ็กซ์ ห้า กันนะครับ เปรียบเทียบเหมือนเดิมก็คือ ราคาบัญชี ราคาบัญชีก็คือราคาที่เคยปรับมาล่าสุดนะครับตอนสิ้นปี เอ็กซ์ สอง ซึ่งเราเคยปรับด้วยมูลค่า คงเหลือนะครับก็คือ แปดแสนห้าหมื่น เปรียบเทียบกับราคายุติธรรม ซึ่งในโจทย์ก็บอกมาว่าราคายุติธรรมของที่ดินนะครับตอนสิ้นปี เอ็กซ์ ห้า เท่ากับ เจ็ดแสนเก้าหมื่น มาลบกันนะครับ ผลต่างก็คือ หกหมื่น ครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าจะต้องปรับเพิ่มหรือปรับลด คือต้องปรับบัญชีไปหายุติธรรมนะครับบัญชี แปดแสนห้าหมื่น ยุติธรรม เจ็ดแสนเก้าหมื่น ดังนั้นบัญชีสูงกว่าจะต้องปรับลดยอดบัญชีให้เท่ากับราคายุติธรรมนะครับดังนั้นผมจึงเขียนว่า ปรับลด การปรับลดลงบัญชียังไงครับตอนสิ้นปี เอ็กซ์ ห้า สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี เอ็กซ์ ห้า การปรับลดก็คือการเครดิต ที่ดิน ตัวนี้เราปรับได้เลยนะครับตัวสินทรัพย์นั้นปรับโดยตรงได้เลยตามที่เราต้องการเลยก็คือ หกหมื่น ครับ ปกติเวลาปรับลดเราจะต้องเดบิตด้วย ขาดทุน จากการตีราคาสินทรัพย์ เราต้องการลงด้วย หกหมื่น นะครับ แต่ว่าเราอาจจะลงไม่ได้ เพราะว่า ในอดีตเคยมีการบันทึกส่วนเกินจากการตีราคาสินทรัพย์เอาไว้ เราย้อนกลับไปดูนะครับ ส่วนเกินจากการตีราคาสินทรัพย์นั้นเคยบันทึกไว้ด้วยยอด ห้าหมื่น พอถึงปีนี้ต้องการบันทึกขาดทุน การที่เราจะบันทึกขาดทุนได้นั้น เราจะต้องล้างส่วนเกินที่เคยบันทึกไว้ในอดีตให้หมดก่อนนะครับ ซึ่งในอดีตมีส่วนเกินอยู่ ห้าหมื่น ส่วนเกินเคยอยู่ด้านเครดิต ดังนั้นเราต้องการล้างมันออกไป จะต้องนำมันไปไว้ด้านเดบิตนะครับ ผมจึงเดบิตด้วย ส่วนเกิน จากการตี ราคา สินทรัพย์ ด้วยยอด ห้าหมื่น ดังนั้นแล้ว ขาดทุนจากการตีราคาสินทรัพย์จะบันทึกไม่ถึง หกหมื่น ครับ เพราะว่า เราได้มีการล้างส่วนเกินออก ห้าหมื่น ดังนั้นส่วนที่เหลือก็คือ หนึ่งหมื่น ครับ เราบันทึกขาดทุนจากการตีราคาสินทรัพย์ได้แค่เพียงหมื่นเดียว เพราะเราล้างบัญชีส่วนเกินในอดีตออกไป ห้าหมื่น นะครับ